สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม
แขกหลอดหมาอร่อย
คลิปที่สองของวันนี้นะครับ บรรยากาศ
ท้อง
สายๆคลิปที่สองคลิปที่สองแล้ว
โอ้โหอายกู
คลิปแรกลงไปแล้วนะครับคุณอื้อหนาวครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพุ่นบ่าวตุ้ยก็กินกาแฟ
กาแฟ ครับ
ใส่ปลาคอ
โอ้ยคนใหญ่ตัวนี้
ใส่
ลงเลยครับ
โอ้โอ้โอ้มันขึ้น เอาแล้วเซาสูบลงมานี่ต้องเอาต้องเอาเครื่องไปไว้พุ่น
มาดอก เดี๋ยวพนาท่านแขกลอยมาดอก
อืมกินก็ยังอาจารย์เนี่ยนี่พาลูกศิษย์น่ะบ่ข้าวเหนียวแล้วจังข้าวเจ้าแล้วมันจังแซ่บ
โอ้หนาวคักว่ะ
พู้นอยู่แต่นี่ล่ะข้อยบ่ได้ไปไสดอกห่าแดกดากมันนี่อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
หายไปได้ของ
ก็ซ้ำได้ไปกรุงเทพได้ไปบ่บุ
ไปไป
สวัสดีครูตอง
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อจ้า
ทอดปลา
โอ้ยตายละห่อ
ทอดปลาบ่ปลามรกตจ้ะ
โอ
เอามา
บอก
อืม
้ยคือเป็นตาแซ่บแท้
เอาน้ำบลาจะกินบ่
อ๋อบ่เป็นหยังจ้า
ตัวปลามรกต
บ่อยู่มอมรกต
อ๋อคือเอาถิ้มอ๋อนึกว่าเอาถิ้ม
เอากินเด้อ
ปลาคันแบบตัวเนี่ย
เอาบ่เธอ
เอาตามสบายตามสบายกินไป
เอาเธอบ่เอาเหรอ
กินไกลกินไกล
โอ้กินน้ำเย็นหลายกว่านี้นะ
บัดนี้ต้องตำบักถั่วตำบักหุ่งขึ้น
แม่ครับ
เฮ็ดแจ่วก็ได้แซ่บ
อย่างเธอคือบอกน้ำฉันตุ้ยเธอคือเก่งใจฉันเฮ็ดหยัง
ต้องเป็นทางสิ่งกินได้เลย
เอาตุ้ยบ่กินติ
บ่กิน
เนี่ย
โอ้เราฉลาดแล้วเราฉลาดแล้ว
กินอยู่
ไม่สลาย
กินอยู่
เจ๊ต้อง
มันไม่พักกันเลยว่าไปกินหยวกกันมา
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตครับ
บ่สปอยสปอย
เจ๊เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ
เจ๊แล้วไปเฮียเนาะ
เจ๊ก็เฮียนะ
จ้า
เอาคือถอดแต่ คือบ่เอาลงดีๆ
ฮะ เอามัน มันถึงใหม่ๆนะ
อื้อเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน
กินอีกจ้า
พู้นป๊าดหิวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้
ขาตุ๊กกี้ก็มีขายายหนุ่ยอ้ายายหนุ่ยก็ได้เนาะอีกกระป๋องค่ะ
เล่นขึ้นเนี่ย
หิวแล้ว หิวแล้ว
ร้อนจัดหรอวะ
เอาพู้นมาแล้วพี่น้อง ทีมงานเราเฮีย
เนี่ยครับเนี่ย
เฮีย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 สวัสดีเฮียเฮียก็มาอีกแล้ว คลิปที่สองนะเฮียเนี่ย
ในการใจ
มาเดียวท้องถิ่นนะ
คลิปที่สองแล้ว
เดี๋ยวก่อนเด้อถ่ายแต่ผู้เดียวหลาย
คลิป
มันก็มาถ่ายแต่หมองเดียว
เป็นหยัง โอ้
ต้นมีมนต์ไส้ต้นมีมนต์ไส้พอจะได้แต่ละคลิปนั่งขึ้นแบบ
นั่งขึ้นอยู่สิ
สมองมันบ่ไปเด้มันซุ่มตื่นสวย สมองบ่ไปได้ซุ่มตื่นสวย
ยูทูบขามันน่ะนะโอ้
YouTube ครับปานนั้นมาสัมภาษณ์เฮาได้ว่าเฮ็ดจั่งใดพ้อคนจั่งสิเบิ่งเอ้ามึงตื่นบ่ายสามมันจะไปเบิ่งหัวปอดมึงหยังวะ
ย
ทำไมเขาเอื่นไปเงินกับอะไรนะมู
โอ้เขามาสร้างเขามาแจกสร้างก็บ่ได้นำหมู่
ปานนั้น เย้
พวกนั้นเราถอดเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
กินน้ำมันครับกินน้ำมัน
เอาเลยครับผมอั่น
อืมเพิ่นว่าเพิ่นก็ยังก็สลัดแล้ว
เราสลัด เรามาเราสลัดแล้วโอ้ขนมใหม่มันเอาขนมใหม่มันไปบ้าน
เอาคือว่าสิไปไสเพื่อนคือตื่นแต่เช้าแท้มื้อนี้
เขาเจ้าบ่ต้องหรือเขาอย่าง
มึงก็นุ่งเสื้อแหน่
แต่ที่ข้ามึงไปตัว
โอ้กูสบายกูคนโสด
อันเมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อคืน
สวัสดีอาจารย์เปียกครับ เอาสิไปกรุงเทพเหรอวะนี่
แม่นครับ
เอาคือพอไปก่อนติไปถ่ายพุ่นบ่
เฮ้ย
อืม
ว่าไป
ก็ขี่รถไฟไปก่อนนี่
เพราะว่าเขาว่าผู้ชายรอย่ำหนาวผู้สาวงามย่ำหอนแม่น
รอย้อนหยังบ่
พกพกอยู่
บ่อาบน้ำนี่เดะ
เจ้าบ่มักแม่นติครับลูกศิษย์
โอ้ยนี่แหละครับ ผมมักตะกี้ผมเฮงมักผม อยู่ในอั่นผูกผูกผูก
สกัดดาวลุงเล่มาเลย
ผูกอาหารไหม
เอาล่ะพูดหน่อยๆมันตักหลายๆอย่าตักหลายว่ะ
นิดหน่อยกินหลายๆ
ตักเพื่อบางกรน้ำ
โอ้โหเข้าใจ
เอาปังปอดไปโรงเรียนแม่ติ
เอาอะไรไปเรื่อยอยู่
เอาไว้เพื่อนี่มาแรงเนี่ย
เอาไปแล้วบอกไปไป
โอ้ ไปแล้วครับไปส่งแล้วครับ
ปลุกกันจะเศร้าๆ
ก็ ฝากขนมไปนั่งอยู่นี่
ตำหุ่งบ่บัดนี้
โอ้ยบ่คือหรอกครับมัน
หนาวเดี๋ยว
เพราะว่าบักฮุงมันสิเริ่มแก่ขืนแก่ขึ้นแล้ว
ไปทางเขาเราเป็นบ่
คงแก่แล้วครับ
เขาเจ้ามันขึ้นนี่คือว่าเข้ากันเลยวะ
เนาะ
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
บ่แม่นเขาเจ้าแม่
แซ่บอยู่เด้อล่ะ
มันต้องผัดก็มันขึ้นเออ
เขาเจ้าทันที
พูดต่อแซ่บอยู่เด้อล่ะ
แต่มันขึ้นเข้ากัน
ขนาดว่าซ้ำนี่ซ้ำนั่นซ้ำนั่นซ้ำดัง
ซ้ำซ้ำเฝ้าซ้ำเฝ้าพ่อใหญ่หน่วยบ่หนีไปไสเนาะแซ่บอยู่เด้อล่ะ
งานครับ
อ่า
เราเว้าม่วนเด้แซ่บอยู่เด้อล่ะ
กันนี่ล่ะ แม่นกันนี่ล่ะเขาสิอยู่นำกันโดนได้หั่น
จ้า
โอ้ย ตาย
ก็บ่คือหาลางคน
บ่ เออๆๆเป็นจั่งใด
เออเอาเอาหน่อยเอาเอา
เป็นลางคนเป็นจั่งใด
โอ้ยบ่อยากบ่เหลาคันเหลามันสิแหลม
อ้า แสดงว่าสิ
เหมือนสอดเน็ตโทรหาคันเขาทักมา
เออ
บอกข่อยในเด้อพะนะ
โอ้
ไผบุ
ที่ไหนล่ะ
ผู้ใดล่ะอาจารย์เปียกบ่
จาก จากละไว้ฐานที่เข้าใจซะ
โอ
บ่เกี่ยวกั้บหลาเด้อ
จะมันสิพักสิโพดสิโพบักโม่บักแตงซะ
เน็ตเบิ
บ่
อืม
ร์ด
มีหอดเงินสิเติมเน็ตว่านี่ไผ
ไปบ่จัก
เอ้ย
อย่าอย่าร้อนตัวเด้อไผก็ได้
เออ
เน็ตข้อยบ่หมดจักเทื่อเด้อเน็ตข้อย
คันผู้ออกอาการก็สิแม่นล่ะทายไปเรื่อยๆกันนะผู้ใดออกอาการกับผู้นั้นน่ะ
เออ เออๆๆเอา
ข่อยซื่อๆจะได้ข่อย
เออ
ของผมไม่อยู่นี่
ป้าป้ามางมางไปที่ป่ะ
ของผมไม่อยู่นี่บ่เคยหมดเน็ตจักเทื่อเด้อเพราะว่าใส่ใส่ไวไฟเพิ่น
เนาะ
กินหยังอีกนั่น
เอาไปใส่ไปไพ่
โอ้ยจะหาหยังดอก
มันหมดอายุแล้วจะไปกินเฮ็ดหยัง
บ่ได้ไป
รอบรอบคนพอเพียงได้
กำลังเอาอันนั้นออกหม้องหนึ่งนี่แหมสองโตพู้น
โอ้แต่ว่าแซ่บๆ
เย้
มื่อในการ
หือ
แนมได้ปะนี่แนมให้กับมาไก่
แนว
เพิ่นน่าจะเป็นต้นนี้เฮียนะ
อ้อ
ต้องไปมาไก่แบบประมาณนี้แบบที่นั่นนี่รอด
ก็ไปใกล้เมียเขาแล้วเขาก็หวงธรรมดา
เออ
ก็บ่ได้มาไกล
ละบ้า
ๆก็ก็เมียไผเมียมันเนาะ
เออขันร่องผัวเขาไปใกล้ลูกเขามาเพราะว่าจังไหนดอกเด้จังซั่นเออ
เออเออ บ่
ไปเติมเน็ต
เดี๋ยวเว้าหยังก็บ่ถูกดอก ไปเติมเน็ตให้มันแล้วซะ
เอ้าพวกแม่ผมนี่
เอา แกล้งกันล่ะพี่น้อง
เพลงใดเดี๋ยวนี้คือวัดแตะหัวแท้
แกงกันแล้วไอ้
อืม
เอาตอนมันมีอยู่
ตอนมันก็มี
โอ้ตอนก็มีอยู่บ่โอ้
สิได้เลียอยู่ดอก
แม่นได้กันเขาบอกมวนนี่เนาะเอ้าสมมติเนาะเอ้าตอนไม่อยู่
นะ ตอนไม่อยู่ได้ล่ะ ตอนไม่อยู่ได้ล่ะ
อายได้อายพี่น้องเด้
ตอนไม่อยู่ได้ล่ะ
สองคนกับตอนนี้เริ่มเพิ่นหนึ่ง
ตอนไม่อยู่ได้พรพรกินข้าวบ่พรแล้วนะ
โอ้ยังก็คือเหมือนเนาะ
เออ
งานงานเปลี่ยนงาน
เดี๋ยว
ไปดอก
เดี๋ยวสินำไป
งานเลย
โอ้ยไปดอกนี้ก็ได้ตามน้ำก้นไปได้อต้อง
เอา
เออ
เอาหยิบเอาเลยแซ่บผมว่าครับ
แซ่บได้แซ่บดีเนี่ย
คนที่ไปกินกับยายหนุ่ยพุ่นเด้อ
ไอ้ไอ้กันใช่อะโอ้มี
อืม เออไอ้กันใช่ค่ะ
อยากกินก๋วยจั๊บร้อน
หยังพิเศษบ่อยู่โอ
กับพัน้ทอง
ๆส่วนกูต้องไปแล้วบ่ไปแล้วยัน
โอ้เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลย
ผัวเราหาย
บ่ยบ่ให้ละบ่ได้ให้เด้
แมนแมน ไอการจะบอกความ
เอา
เกรงใจ
จริงเรื่องจริงเรื่องจริง
อีหลีบ่
เกรงใจเกรงใจ
เดี๋ยว หน่วย
แต่
บ่ให้ได้อเหรอบ่ให้ได้อล่ะ
เอาดี
กัดแขวเธอเดี๋ยวกูต้องย่าน
ผมอยากให้เจ้าตามไปน้ำยูเข้ามาเราไปก่อนนี่พอ
เกรงใจเกรงใจเกรงใจ
เป็นหยัง
หกเราไปที่สิตอนหกผมจะไปก่อนเนาะ
อืมอืมอืม
เราห่างกันเนี่ยผมอยากให้เจ้าไทยจนเหนือเราไปไทยแล้ว
อืมเดี๋ยวสิไป
เราห่าง อาการกินเขาวบ่ได้
งุดหงิดงุดหงิดเลยบ่
แม่กินเขาวบ่ได้นอนบ่หลับ
อืม
กระซับกระส่ายโอ้หลาย
โอ้ยได้ที่เอาขึ้นเลย
อ่าไปเติมเน็ต
เติมเลยได้
กูคาดรับโทรศัพท์ให้
ได้ที่เอาขึ้นเลยเหรอเอา
ไปเติมเน็ตไปบ้า
มาสิเติมให้
ไปเติมใส่แล้ว
แล้วบอกซื่อๆบ่
บอกเรียหลี
เอา
มันยังมาทางนั้นไป
บ่มักนิสัยว่ะ กินบ่เอิ้นบ่มักนิสัยว่ะ
มาไม่ได้กินน้ำกัน
ว่าสิไปกินก๋วยจั๊บข้อยอยากกินก๋วยจั๊บไปบ่
เนี่ยแต่บริษัท
ว้าว
ขยายพร้อม เป็นแนวเขาเป็นเนี่ยคือว่าเป็นได้ได้ลงบ่
โอ้บ่รู้
เข้าเขาบ้างเลยฮะ
บ่รู้
เมื่อคืนนี้เขาเขาสิประกาศ
เขาประกาศมื้อ
ไม่มีบ่ครับ อืม
มาเด้อพี่น้องเขาสวย
เขาสวยเขารอ
อืมแซ่บด้วยของเพิ่น
ครับแต่ว่าแบบแบบนี้เขาเจ้าแบบแบบนี้แบบนี้เขาเหนียว
อืม ข้าวแม่อืม
ได้
ก็พ่อมันถืออันนั่นนี่มันถืออันนั้นอันนี้นั่นแหละมันคือมันคือบ่ซื้อเนาะ
แซ่บวันนี้ได้ปลามรกตนะ
แซ่บ
มันเข้มหน่อยก็มันต้องตัวหลายหรอก
มันคืออยู่กับคนท้
นี่
เอาอีกแล้วส่งอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ส่งกันอีกแล้วอีหลีบ่พรเหรอ
นี่อาจารย์
อีหลีบ่พร
ผมฟังรายการแม่นดี
เอ้ยว่าไงกันใช่กันไดเนาะ
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
คือที่แบบ
กูต้องระเว้ามวนเด้อ
คือที่จับทับพี่น้ำกัน
สิบ่ หน่วยยันมารอบหลังยันลบอยู่
บ่ลบดอกคนหูหมดแล้ว ต้องลบ
เบางส่งเนี่ยเวลาถอดปลาคือจับทับพี่น้ำกันนะ
โอ้
จ้
ทอด
ยเขาก็บ่หวานกันปานนั้นล่ะยี่สิบห้าปีแล้ว
า โอ้มันกับมันจืดจางไปแน่ละล่ะ
ปวดโม่นไปเนี่ยนั่นล่ะ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ครับครับไอ้
อย่ามาอิจฉาเพิ่นปานนั้นฟ้าวหานั่น
ไปหายังไง
หาเติมเน็ต
หาหยังหาเติมเน็ต
ไปหาเติมเน็ตนะ
ดูคนหนาวเอาอ่ะบ้างเลย
เอ้อ ตำรวจมาแล้ว
ไหน
อุ้ย
อู้ฮ้อฮ้อ
วายไหมวายไหม
เอาคือเครื่องคือ
เอาเรื่องบินมา
คือเครื่องอัน คือเครื่องอันเล่นนี่เนาะ
แม่นคือคือของบังคับ
มันสูงเติบเลยเนาะ
ห้อน้อยเนี่ยห้อนางสองคน
เนาะโอ้สูงสูงสูงคืออันคือเครื่องบังคับนี่มันเป็นเครื่องบังคับสิ
แม่น
บ้าห้อนางสองคน
เครื่อง
นี่เด้บังคับที่นี่ไหม
นะนะ
ให้มันตกมึงดู เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ
สองคลิปแล้วสองแล้วสองแล้ว
นี่ยังสอง
เดี๋ยวคลิปที่สามตามมา
เออ
ครับพาไปหน่วยไปกินข้าวนี่แหล้ว
เออไปกินข้าวคลิปที่สาม
อืม
มื้อนี้แห่งสิรู้ทางก็คนหลายมื้อนี่
คนหลายก็ไปเรื่อยๆ
หลายช่องเลยเนาะ
อืม
มันบอกเกี่ยวกับเราได้
รถขายโอง
เออบ่เกี่ยวกับเราอยู่เด้อเขาเราก็สิทายแล้วก็ทายเลย
ได้ได้ได้ขึ้นน้ำมูวะเนี่ย
ขึ้นไส
สามฉากนะ
ภาคใด
ฉากแรกมันขึ้นเลยเนาะ
เงินมันต้องมานั่งบัลลังก์ก่อนหมู่แม่บ่ขึ้นจังได๋
ขึ้นแน่นอนเนี่ย
มันคือจั่งใดเนาะ
จ้าโอ้ย
ครับพลังกระจายไปแล้วเนาะ
อืม
ล่ามพีดตอนนั้น
ครับมันลังกระจาย
อืม
นะล่าม
เลยสองร้อย
มีแต่สิจ่ายอีกนี่
พีด
เออยังก็สิจ่ายอีกตัวตัว
อืม
มันล่างกับที่ไปมาห้ามบอก
อ้าวคือทอดหลายแท้กินหลายคนบ่
จ้าถอดให้คอนไหว้น้ำทีมงานเพิ่นน้ำก็เลยถอด
เพื่อทีมงานนำแม่ ตามอีกไม่ได้ป่าดิ
เสียดายโอ้ยเพิ่นอาจารย์บทบอกให้ตามอยู่หน่อย
ฮะ ตากแล้วเนาะ
เจ้าตากอาจารย์บุญ
ตากแล้วเนาะ
ตากแดดเดียวว่ามันจังแซ่บมันสองแดดมันจะแงงโพด
แห้ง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 ดี
มันเขียวแล้วมันสีเขียวอะ
ว่า
มันสีซุ่มบอปลาเจ้ามันบ่ตาย
กินเขาวอิ่มบ่เออจังเอาไปตาก
แม่
มาก่อนตากใส่กันเนาะตากฟอง
พู้นพี่น้องครับ ตากหลายได้แฮ่งดี
นั่นเนาะให้มันแห่งกันเนาะ
อืม แฮ่งแห้งแฮ่งดีมันคันบ่แห้งมันสิโอ อืม
ตั้งนายกันนะ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์บูดเด้อครับ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม